ค่ะสวัสดีนะคะ พบกับช่องพังน้องอาย Channel นะคะ วันนี้ก็มาร่วมงานแห่กฐินหมู่บ้านสลานะคะ มาร่วมงานด้วยนะคะ
บุญใหญ่นะบุญกฐินนะคะ มีทุกๆหมู่บ้านเลยนะตรงนี้ก็จะนำมาให้ชมกันนะมาร่วมบุญมาอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญไปด้วยกันนะ วันนี้มาที่หน้าวัดบ้านศาลานะ ครอบครัวพังสร้อยเพชรก็นำภาพบรรยากาศนะคะ สวยๆมาให้ชมกันนะคะมาอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญด้วยกันนะวันนี้
กฐินสามัคคีนะคะ
ครอบครัวพังสร้อยเพชรของเราก็
ที่ พักสงฆ์
มาแจกโรงทานนะคะเป็น
บ้านศาลาหรือวัดม่วงงามนะคะ
แจกโรงทานด้วยแล้วก็นำภาพบรรยากาศมาให้ชมกันด้วยนะคะวันนี้ก็มาอนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะคุณพ่อคุณแม่จ๋า วันนี้ น้องช้างก็มาเยอะเลยนะคะโอ้นางรำนะคะเป็นกระบวนนะคะวันนี้ อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญไปด้วยกันนะคะตอนนี้น่าจะมีหลายคณะเลยนะที่มานะทั้ง ครอบครัวช้างหลายครอบครัวนะคะ มาร่วมบุญ
ช้างหลายเชือกเลยนะคะ นางรำนะคะ
ขบวนกฐินก็ยาวเลยนะคะ เป็นกฐินของหมู่บ้าน ศาลาแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงนะที่อยากจะมาร่วมบุญด้วยนะคะแล้วก็มี FC ชาวช้างนะมาร่วมด้วยเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้ก็ผลบุญนี้นะคะก็ขอให้ ส่งถึงนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะมา อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะคะวันนี้อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญไปด้วยกันนะคะ บุญกฐินก็เป็น
ก็ได้แห่เข้าวัดแล้วนะคะ
งานใหญ่นะคะ บุญใหญ่มากๆเลยนะแค่เราสาธุก็ได้บุญร่วมกันแล้วนะคะ วันนี้ครอบครัวพังสร้อยเพชรก็มาร่วมบุญใหญ่
ครอบครัวน้องอายก็มาร่วมเอาบุญใหญ่ด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นกองกฐินนะคะ ที่ โอ้ยสวยงามมากๆเลยนะคะ ยาวนะช้างเยอะเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นน้องดาวมงคลนะคะ นี่ก็จะเป็นเลิศลักษณ์นะคะ สวัสดีนะคะ ช้างเยอะเลยนะคะ โอ้ยมีแต่รูปหล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
หาคุณปู่ลุนก็อยู่ข้างบนนะพี่หนุ่ม
แบบนี้ <laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นคุณปู่รุ่นนะคะ พี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ นี่ก็จะเป็นพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ
อนุโมทนาสาธุ
แล้วก็พลายเป๊ปซี่นะคะ
น้องช้างนะก็มาร่วม้
โอ ย แล้วก็ FC มาเยอะเลยนะ
ใจเป็นบุญ
โอเค ไอ โอเหรอ
ชาวช้างนะก็มากันเยอะนะคะมา
เยอะเลยนะคะ ดูเยอะเลย
ร่วมบุญใหญ่
น้านมปล่อยเป็นตาแน่ละวาย
เดี๋ยวให้ปล่อยเพลง
<laughs> เว้ยย่อง โอ้ยทางนี้ก็
ปล่อยให้
ยาวนะคะ งายาวมากๆเลยนะคะ รูปหล่อมาก เอ้ยกวาดแน่นกวาดแน่นกวาดแน่น <laughs> กวาดแน่นเฮ้ยก็ขี้ละกวาดแน่นละกวาดแน่นละ
โอ้ ระวังระวังระวัง
เอ้วันเต้นึกว่า
ทำไมเขาไม่ปล่อยให้
อันนั้นเพราะที่ให้ละ
อันตรายนะ
กวาดแน่น
วันไกลๆนี่ ย่านไหม
แกกวน
ตาเก้าเลยเว้ยลองให้เนี่ยกับเบิ้ง
โอ้ย
ตัวเนาะ
ตวงได้ไหมกวนแน่นให้กี่โก้หนึ่งเพลาะไอ้เลย
งาไปท่วงบ่ ท่วงเลย
<laughs> มูให้กันมูให้กันตัวเอง
ให้ก็ให้เนาะ ตาก็มากันเยอะเลยนะ
ช้างเยอะเลยนะคะ
ยอดทอง
วันแน่นละ ไม่เอ้ย
หามดมาด้วยบอก
โอ้ยมีแต่รูปหล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ช้างเยอะเลยนะคะ พ่อคุณแม่ FC ก็มาเยอะเลยนะคะ
บ้านสลา
สาธุบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ เรียนเชิญ แม่ๆนะคะ มาร่วมแห่กฐินด้วยกันนะคะ โอ้ยตูนอลา นอลาจีหนึ่งอาเจียงละ
มี FC ก็มากันเยอะเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าวันนี้นะคะมาร่วมบุญใหญ่นะคะ บุญกฐินของหมู่บ้านช้างของเรานะคะ
ช้างเยอะเลยนะคะ
โอ้ยยายยายช้าง
โมนอกันนะปลอกซอเจียงเนาะ
พ่อแม่ FC นะจูดาว
FC มาเยอะเลยนะ
แม่ซองมโน
ค่ะฝรั่งให้หนูนะ
บ่แต่ไปดิ้งไปเกียเกีย พออิมุกเตอร์ที่แม่นาจามุงบ่
นะ
บ่ว่าบ่อย
นี่มีการเลย ถือไว้ถือไว้ค่ะ
ปลอกคอนแนนโดที่ห้าตัว
เดี๋ยวมันเอาเมนูให้
อาจิญักเต้ตัวอาจิญักสตางค์ควันให้
ไม่ต้องกรอบพ่อเอาถือไว้ดีๆ
ทีมงานบัวบานนะคะจะอยู่หลังๆ
อันนี้ก็
สุโพธนะคะนี่ก็
บัวบานนะคะ
ขบวนก็ได้เข้าไป
นู่นนะคะ ก็น้องสุพจน์อู้สุพจน์นะรูปรอว่า
พามาดูขบวนนะคะยาวเหยียดเลยนะคะแม่จ๋า
สีเขียว ยาวเหยียดเลยนะคะ
แนะนำภาพบรรยากาศนะคะกฐินบ้านสลานะคะพามาเยี่ยมชมนะคะแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะคะวันนี้เป็นบุญใหญ่นะคะก็จะพาคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะมา
นู่นเลยนะคะยาวถึงนู่นเลยนะ
ร่วมบุญแบบนี้เรื่อยๆ นะคะยังมีอีกหลายงานเลยนะคะของ
ค่ะแม่ๆมาชมบรรยากาศ นะคะ งานกฐินที่บ้านศาลานะคะ ทางนี้ก็จะเป็นของน้องสุพจน์ของคุณแม่แอนนี่นะคะ นี่นะคะ สาธุสาธุครับ คุณแม่แอนนี่ด้วยนะคะ
จะหมดแล้วนะคะก็จะทยอยแล้วนะคะ
ทางนี้ก็จะไปแล้วนะ
คลิปนี้ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์
ทางเข้าวัดแล้วนะคะ
ต้นเงินพี่อยู่ไหนอ่ะ ต้นเงินพี่อยู่ไหนอ่ะ ต้นเงินอยู่ไหนอ่ะ
ลุงข้างงามงอนเป็นโผมากอดเมื่อเช้าพี่ปวดปักจิตปักใจหักจนเมาบัวอยากถอนตัวคือสิบอ
หมดแล้วนะ
ทัน ผู้สาวมีผัวอย่าเบิ่งมุมได้ก็สวยราวันหัวใจสถานแขนขาเธอสั่นเมื่อแจ่มจันทร์ส่องสายตามา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าเฮามันสัวย่านถือลูกปืนของผู้เป็นพวงบอกกล้าเฮ็ดสัวบ่มีข้อใดโซทาง
น่ารักมากๆเลยนะคะ ค่ะฝากแม่ๆ
ลง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางน้องอาย Channel ด้วยนะคะ
จัง
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
โอเคเจียงกันได้
เราไม่เป็นรูป